นนกุลแอฟแย้มแพลนวิวาห์รอไม่นานแฟนๆเตรียมเฮ เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์หวานซึ้งที่แอบแฝงไปด้วยความฟิน เมื่อนนกุลชานนท์และแอฟทักษอร ควงกันมาร่วมงานเปิดตัวโครงการใหญ่วันแบงคอก พร้อมทั้งถูกรุมถามถึงเรื่องแพลนวิวาห์หลังจากหนุ่มเจมส์จิรายุ เพิ่งเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวโฟมแต่งงานไปหมาดๆงานนี้ทำเอาสื่อกระหน่ำถามกันไม่หยุด ว่าคู่นี้จะมีข่าวดีตามมาติดๆหรือเปล่า ด้านแอฟตอบว่าเจมส์เขาตั้งไว้อีก 10 ปี หันไปมองนนกุล เดี๋ยวแอฟจัดการเองค่ะ ก่อนที่นนกุลจะยิ้มเขินๆและให้คำตอบชัดเจนว่าคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับสำหรับผมคิดว่านานไป นอกจากนี้ยังเผยถึงความรู้สึกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แฮปปี้ดีมาก ไม่ต้องรอถึง 10 ปีแน่นอน อาจจะเป็น 3 ปีไม่เกิน งานนี้แอฟถึงกับหันมาแซวกลับอีกครั้งว่า อันนี้ไม่ได้ตกลงกันมาก่อนนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคำตอบที่น่ารัก และเผยถึงความสัมพันธ์ที่แฮปปี้สุดๆของทั้งคู่ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ